ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Blue Sky Garden ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ Blue Sky Resort แต่จะอยู่คนละโซนกันกับที่พัก ตั้งอยู่บริเวณเขาผาซ่อนแก้ว ใกล้สามแยกแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซื้อบัตรเข้าชมสวนในราคาคนละ 100 บาท เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เข้าไปด้านในแล้วก็จะเจอกับสวนสวย 4 ฤดู เป็นสไตล์อังกฤษ ส่วนนี้จะปลูกดอกไม้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามฤดูกาล วิวสวยตกแต่งสไตล์อังกฤษ บรรยากาศดีสุดชิลมากๆ และยังเป็นสถานที่ยอดฮิตในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง ถ่ายภาพชุดคุย และถ่ายภาพเพื่อธุรกิจต่างๆอีกด้วย และยังมีละครอีกหลายเรื่องที่มาถ่ายทำที่นี่ ตกแต่งด้วยดอกไม้ตามฤดูกาลหลายชนิดมาก The Blue Sky ถูกวางตัวให้เป็นหมู่บ้านเล็กๆสไตล์อังกฤษ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอกที่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆ สวนสวยรูปแบบเรขาคณิตขนาดใหญ่กว่า 2,000 ตารางเมตร ล้อมด้วยน้ำพุขนาดใหญ่ตรงกลาง มีซุ้มดอกไม้ กระถางปูน พร้อมตุ๊กตายุโรปสำหรับถ่ายรูปมากมาย ถัดจากโซนนี้เดินขึ้นบันไดไปก็จะเป็นร้านอาหารอยู่ด้านบน วิวและบรรยากาศสวยงามมาก เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกันเลย และยังเป็นเมืองแห่งเทพนิยายในหุบเขาส่วนตัวอีกด้วย มองจากมุมนี้เราก็จะเห็นหอคอยทุ่งวงกต ร้านกาแฟ ปราสาทเจ้าหญิง โซนห้องพัก และหอนาฬิกาขนาดใหญ่ The Blue Sky Garden เขาค้อค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตของเขาค้อที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป เพราะมีความสวยงาม ออกแบบสไตล์อังกฤษ อยู่ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอก มีความเป็นธรรมชาติมากๆ ค่าเข้าชมสวนคนละ 100 บาท สามารถนำไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มและขนมในคาเฟ่ด้านในได้ 20 บาทค่ะ ตรงนี้ก็คือโซนเขาวงกต เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่มีความสนุกสนาน เราจะต้องหาทางไปให้ถึงหอคอยเขาวงกต เพื่อดูวิวแบบ 360 องศาที่สวยงาม จะมีคาเฟ่เป็นบ้านแบบหลังเล็กๆสไตล์อังกฤษ เดินไปจนสุดทางเนินเขาก็จะเจอกับทุ่งดอกมะกะเร็ดสีม่วง เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่มีความสวยงามมากๆ และยังมีหญ้าขัดมอนไม้ย้อมสี ไว้ให้ได้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงาม เราจะมองเห็นภูเขาและต้นไม้ที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ มีที่นั่งแบบชิลๆที่มองเห็นภูเขาและต้นไม้และดอกไม้ และยังมองพระอาทิตย์ตกดินที่มีความโรแมนติกมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทเจ้าหญิง รายล้อมไปด้วยหญ้าขัดมอนไม้ย้อมสีที่มีความสวยงาม และมีสโนไวท์และคนแคระทั้ง7 เหมือนเราหลงไปอยู่ในโลกของนิยายกันเลย สวนในสไตล์อังกฤษ บนพื้นที่หลายสิบไร่ มีการจัดธีมสวนเปลี่ยนไปทุกฤดู ช่วงนี้มาในธีม ทุ่งดอกหญ้าหลากสีสัน มุ้งมิ้งชวนฝัน ตกแต่งด้วยรถฟักทอง มีฉากหลังเป็นปราสาทสไตล์ยุโรป ทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเทพนิยาย เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างรอยยิ้มและความสนุกสนานให้ทั้งครอบครัว โซนห้องพักจะเยอะมาก เป็นรีสอร์ทที่ถูกตกแต่งให้มีความรู้สึกถึงความเป็นอังกฤษ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เห็นความสวยงามของธรรมชาติ จะเห็นภูเขาต้นไม้และดอกไม้ที่สวยงามมากๆ ถ้ามองออกไปรอบๆ จะได้ฟีลเหมือนเรากำลังพักผ่อนอยู่ต่างประเทศกันเลย และยังมีมุมต่างๆให้เลือกถ่ายรูปได้แบบฟินๆอีกด้วย ข้างๆกับโซนห้องอาหารก็จะมีหอนาฬิกาขนาดใหญ่ เป็นอีกหนึ่งจุดยอดฮิตในการถ่ายรูปกันเลย มาดูวิวมุมกว้างกันค่ะ บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย มีทั้งต้นไม้ ภูเขา ดอกไม้ คาเฟ่ ทุ่งวงกต และปราสาทเจ้าหญิง มีความสวยงามมากๆ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปกันเลยทีเดียว และถ้าใครอยากเป็นเจ้าหญิง ที่นี่ก็มีชุดเจ้าหญิงเยอะแยะมากมายให้เช่าถ่ายรูปอีกด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งวงกตขนาดใหญ่ ที่รายล้อมไปด้วยผนังต้นไม้สีเขียว ที่ออกแบบให้เราหลงในระหว่างทางไปสู่หอคอย เมื่อเราอยู่บนหอคอย เราจะเห็นวิวมุมใกล้มุมไกลแบบ 360 องศาที่สวยงามมากๆ ถ้าใครมาถึงเขาค้อต้องไม่พลาดแวะถ่ายรูปสวยๆที่ The Blue Sky Garden สวนในสไตล์อังกฤษบนพื้นที่กว่าหลายสิบไร่ มีทั้งสวนสวย มีทั้งห้องพักหรู วิวสวยและบรรยากาศดี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มาเขาค้อแล้วห้ามพลาด ไปดูห้องพักกันต่อเลยค่ะ ถ้าใครไปเที่ยวเขาค้อแล้วกำลังมองหาที่พักวิวสวย โอบล้อมด้วยธรรมชาติมองเห็นวิวกังหันลม อยากแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Posh เขาค้อรีสอร์ท
ค่ะแล้วก็ถึงห้องพักกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือ The Posh เขาค้อรีสอร์ทค่ะ ไปดูบรรยากาศภายในห้องกันค่ะ
เป็นห้องวิลล่าราคา 3,900 บาท แต่ถ้าใช้ไทยเที่ยวไทยลดอีก 40% ก็จะเหลือราคาคืนละ 2,300 บาทค่ะ เป็นห้องพักสไตล์สแกนดิเนเวีย ภายในห้องมีอุปกรณ์ให้พร้อม ตกแต่งไว้สวยงามลงตัวมากๆ จะมีประตูด้านหลังเป็นกระจกใส ทำให้มองเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม มองออกไปเราจะเห็นทุ่งกังหันลมกันเลยทีเดียว ดูบรรยากาศภายในห้องพักกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สระว่ายน้ำจะอยู่กึ่งกลางรีสอร์ท มีความโล่งโปร่งเย็นสบาย มีขนาดยาวแบ่งสัดส่วนของเด็กและผู้ใหญ่แยกจากกัน มองจากมุมนี้เราก็จะเห็นทุ่งกังหันลมอยู่บนเนินเขา มีความสวยงาม และยังได้ดูทะเลหมอกอีกด้วย เล่นน้ำชิลๆเพลินๆไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ